ในส่วนหน้าที่ที่ดิวต้องทำในส่วนที่ดิวจะต้องรับผิดชอบในส่วนหนี้สินที่หรือว่าที่เขาบอกว่าหรือมีคอมเมนต์ว่าเจ้าหนี้รออยู่ทางนี้ทางนั้นนะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกๆคนที่ดิวเป็นหนี้หรือว่าดิวติดหนี้ใครก็ตามอะทุกๆคนก็จะได้เงินของตัวเองคืนอยู่แล้วแล้วดิวก็จะรับผิดชอบในส่วนนั้นแน่นอน
ต้องบอกว่าเงียบหายไปพักใหญ่เลยนะคะสำหรับประเด็นของดิวอริสรา นางร้ายหน้าสวยที่ถูกแฉกลางรายการดังว่ายืมเงินยืมของหรูรวมมูลค่าสูงถึง 62 ล้านบาท จากมาดามเมนี่หรือคุณเมย์วาสนาอินทแสง นักธุรกิจชื่อดังแต่กลับไม่นำมาคืนตามกำหนดค่ะ ล่าสุดดิวได้ออกมาไลฟ์เป็นครั้งแรกนะคะ พร้อมขอโทษทุกคนและขอโอกาสดิวหายไปนานเพราะความกลัวกังวลใจที่จะกลับมาเจอทุกคน ขอโทษที่ทำให้ทุกคนผิดหวังที่ดิวเลือกออกมาไลฟ์สด มันคือการยอมรับความจริงแล้วก็เผชิญความจริงที่เกิดขึ้น ขอโทษทุกคนที่ได้รับผลกระทบทั้งทางตรงและทางอ้อม รอบนี้ดิวไม่ใช่คนเดิม ดิวต้องขอโทษที่ตัดสินใจอะไรบางอย่างที่ทำไม่ได้มากพอ ทางของดิวรอบนี้ดิวไม่ใช่คนเดิมแล้ว กล้าสู้กล้าชน สุดท้ายดิวยืนอยู่ในความเป็นจริงผิดคือผิด ถูกคือถูก ไม่ขอแก้ตัว ดิวอยากให้ความผิดพลาดของดิวเป็นบทเรียนของใครหลายๆคน แม้ใครๆจะต่อว่าดิว วันนี้ต้องอยู่กับความเป็นจริงไม่ใช่ภาพพจน์
ในส่วนหน้าที่ที่ดิวต้องทำในส่วนที่ดิวจะต้องรับผิดชอบในส่วนหนี้สินที่หรือว่าที่เขาบอกว่าหรือมีคอมเมนต์ว่าเจ้าหนี้รออยู่ทางนี้ทางนั้นนะไม่ต้องห่วงเลยนะคะ ทุกๆคนที่ดิวเป็นหนี้หรือว่าดิวติดหนี้ใครก็ตามอะทุกๆคนก็จะได้เงินของตัวเองคืนอยู่แล้วแล้วดิวก็จะรับผิดชอบในส่วนนั้นแน่นอนดิวไม่ได้มาตรงนี้เพื่อที่จะวิ่งหนีเพราะถ้าดิววิ่งหนี ดิวคงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แน่นอนการที่เห็นว่าดิวยังไม่ได้กลับไป ดิวไม่ได้ วิ่งหนี แต่ถ้าจะคิดว่า ดิวเดินออกมาเพื่อตั้งหลัก ดิวอยากให้ทุกคนคิดแบบนั้น และดิวก็อยากจะยืนยันกับทุกคนเลยว่าไม่ว่ายังไงก็ตาม ดิวกลับไทยแน่นอนและดิวกลับไทยอยู่แล้ว เพราะว่าประเทศไทยยังไงก็คือ บ้านของดิวใจของดิวมันกลัวจริงๆกับสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วการที่ดิวมานั่งไลฟ์ในตอนเนี้ย ดิวอะ ต้องทำใจหนักมาก ไม่ใช่เพราะว่าแบบ อะไรนะแต่คือมันเหมือนแบบ เหมือนเราเจอที่เรามากับที่จะต้องเริ่มต้นใหม่ หรือมีความคิดว่าแบบเฮ้ยหรือว่าเราจะไปเลยมีคำถามมากมาย ด้วยเหตุผลที่หายไป มีเหตุผลเลย อย่างเดียวนั่นก็คือ ความกลัวแล้วก็ความกังวลใจ ในการที่ จะกลับมา เจอทุกคน ดังนั้นน่ะ ก็เลยหายไปแต่ สิ่งที่ดิวกลับมาวันนี้ค่ะดิวอยากกลับมาแล้วก็อยากจะบอก ให้ทุกคนรู้กันแล้วก็ทราบว่า ดิวกลับมาเพราะ ดิวอยากกลับมาขอโทษทุกๆคนด้วยใจของดิวเอง
ซึ่งหลังจากนั้นทางด้านของคุณหมอของขวัญฟูจิตนิรันดร์ค่ะ เจ้าของคลินิกความงามชื่อดังก็โพสต์ข้อความประกาศจ้างดิวอริสรา 1 ล้านบาท แต่ก็มีเงื่อนไขนะคะว่าขอจ่ายจ้างให้กับทางเมย์วาสนาโดยตรง เพื่อให้ทำการเคลียร์หนี้ แต่ตอนนี้ยังติดต่อกับนักแสดงสาวไม่ได้ โดยดิวได้โพสต์ขายของเป็นภาพนิ่งลง IG และ Facebook ของเจ้าตัวให้กับแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะ ก็มีคนในวงการเนี่ยเข้ามาให้กำลังใจ พร้อมโพสต์ข้อความตอบถึงเรื่องของการจ้างไลฟ์ด้วยว่า ดิวขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆกระแสและขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ติดต่อเข้ามา และพร้อมให้โอกาสดิว ในวันที่ดิวต้องการความช่วยเหลือและกำลังใจ ดิวขอขอบคุณจากใจจริงๆค่ะแต่ด้วยความที่ดิวเป็นมือใหม่มากๆในการไลฟ์และดิวกลัวทำได้ไม่ดีพอ กลัวช่องโดนแบน ดังนั้นในเวลานี้ดิวขอฝึกฝนและพัฒนาตัวเองก่อนในด้านการไลฟ์นะคะ บวกด้วยนะตอนนี้ดิวขอใช้การฝึกฝนของดิวเพื่อพัฒนาตัวเองกับแบรนด์ดีว่าในช่วงนี้ก่อน เพราะว่าที่ผ่านมาเขาโอบกอดดิว คอยช่วยเหลือและอยู่ข้างดิวมาโดยตลอด เขาไม่เคยทิ้งดิวจริงๆ หากในระหว่างนี้ใครสนใจงานที่เป็นงานโพสต์ IG หรืองานอื่นๆ เพราะในส่วนนี้ดิวพร้อมมากๆค่ะ สามารถติดต่องานได้เลย ขอบคุณมากๆค่ะ ในขณะเดียวกันค่ะ ในเรื่องของคดีความทางด้านของมาดามเมนี่เนี่ย เคยให้สัมภาษณ์มาก่อนหน้านี้นะคะ หลังจากไปออกรายการโหนกระแสทางดิวได้ติดต่อคืนเงินมาแล้วหรือยัง ซึ่งมาดามเมนี่ก็บอกว่าเราได้มีการประกาศผ่านทาง Instagram และ Facebook ส่วนตัวไปแล้วว่าได้สร้อยโลตัสคืนและได้นาฬิการิชาร์ดมิลคืนแล้วก็จะเหลือสร้อยบูการีและกระเป๋าอีก2ใบ 2 ชิ้นนี้เรื่องอยู่ที่กองปราบและอยู่ที่การเจรจากับทางดิวว่ามีการจ่ายส่วนหนึ่งและผ่อนชำระกันอย่างไร อันนี้เท่าที่ทราบจากทางทนาย ปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจบกันได้ เรื่องยังคงคาราคาซังกันอยู่ ซึ่งทางดิวก็ตกลงว่าจะจ่าย แต่ก็ยังไม่ได้จ่าย ก็ต้องมีขั้นตอนในเรื่องของคดีความกันต่อไป หลังจากจบรายการโหนกระแสน้องก็ทักมาขอโทษก็ทักมาเยอะพอสมควร นั่นคือได้คุยกันครั้งสุดท้าย เราก็บอกเขาไปว่าเราไม่ได้โกรธนะ ให้อภัยแต่อย่าเพิ่งยุ่งกันเลย
เจรจากับทางคุณดิวว่าแบบเขาจะ จ่ายส่วนหนึ่งแล้วก็มีการผ่อนชำระกันอย่างไร อันนี้เท่าที่ทราบจากฝ่ายทนาย แต่ณปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจบกันได้ต้องใช้คำนี้ดีกว่า ก็ยังไม่จบกันได้ ก็เลยยังคาราคาซังอยู่ในกระบวนการที่ ทางกฎหมายแล้วก็น่าจะ process ถึงคดีความต่อไปเพราะว่าเหมือนรับว่าจะจ่ายส่วนหนึ่งก็สุดท้ายก็ไม่ได้จ่ายหรือแม้กระทั่งตัวสร้อยมรกตของเมย์เองอ่ะก็เห็นว่าตกลงว่าจะมีการจ่ายกันตกลงทำสัญญาแต่สุดท้ายก็เหมือนยังไม่ได้รับอะไรเงี้ยก็เลยน่าจะมี process คดีความต่อไปแหละหลังจากจบรายการโหนกระแสน้องทักมา ก็ทักมาขอโทษแล้วก็ทักมา เยอะพอสมควรค่ะแต่ว่านั่นก็เป็นครั้งสุดท้ายที่ได้คุยกันอะไรเงี้ยก็เลยบอกว่าเอ้ยไม่โกรธนะแล้วก็ไม่เคืองค่าของคืนทุกอย่างอ่ะพี่ให้อภัยแต่ว่า ก็อย่าเพิ่งยุ่งกันเลย อันนี้ก็ไม่รู้จริงๆก็คือคุยกับทนายก็บอกว่าจะกลับตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วก็ยังไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจอาจจะยังพยายามอยู่เมย์ก็เชื่อนะว่าเขาพยายามอยู่ อะไรนะคะ ทั้งหมดเขาคุยกันเยอะมากแต่สุดท้ายมันเหมือนไปเรื่อยๆอ่ะมันเหมือนแบบตกลงกันว่าจะเอาให้เท่านี้เท่านี้ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ตามตกลงแล้วก็ยืดไปเรื่อยๆยืดไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยหรือเขากำลังพยายามอยู่เราก็ไม่แน่ใจ ผ่านทนาย ใช้คำว่าผ่านทนายตัวเมย์เองไม่ได้คุยแล้วค่ะก็จะมีการผ่าน คือจริงๆแล้วมันไม่เชิงเป็น deadline ค่ะ process ของกระบวนการของทางกฎหมายมันเกิดขึ้นอยู่แล้วแหละทางกองปราบเองเขาก็สืบสวนสอบสวนครบหมดแล้วแล้วก็คุยกับทางไม่ว่าจะเป็นร้านที่รับสร้อยคอแล้วก็กระเป๋าอยู่อย่างต่อเนื่องนะคะหรือแม้กระทั่งคนที่ไอสินค้าที่เราได้มาแล้วอ่ะเขาก็ยังอยู่ในคดีความเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะคือมันถึงเวลาสุดท้ายก็คงจะต้องดำเนินการกันแหละ process ถึงถามว่ามันมี deadline ไหมมันก็คงเป็น process ของทางกฎหมายทางตำรวจแหละค่ะว่าเขาจะให้ระยะเวลากันยังไง หนูว่ามันเป็น จะใช้คำว่าสามัญสำนึกหรือเปล่าหรือไม่รู้แต่คิดว่ามันเป็นเรื่องที่ควรจะต้องได้ไหม มนุษย์ปุถุชนคนปกติ ของเราเราควรจะได้คืนไหมเพราะเราเห็นแล้วว่ามันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้นะ มันอยู่กับคนนี้นะ ในความปฏิบัติอ่ะมันควรจะให้ของเขาคืนไหม สมมุติสิ่งนี้มันคือลูกพี่อ่ะพี่จะให้ลูกพี่คืนปะ นึกออกปะสิ่งนี้มันคือลูกเราอ่ะแล้วลูกเราหายไปอ่ะ สมมตินะสมมติแล้วเรารู้ว่าลูกเราอยู่ตรงนี้คุณจะไม่ให้ลูกเขาคืนเหรอ ไม่ว่ามันเป็นเรื่องควรที่จะให้ถูกไหมพี่ว่าไงอ่ะหนูว่ามันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นปะ